แตงโมนิดา เจอพิษศัลยกรรม เส้นประสาทถูกตัด แอนนาวอน ชาวเน็ตอย่าบูลลี่ปาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แตงโมนิดาถูกชาวเน็ตวิจารณ์ทำไมหน้าเบี้ยว จนเจ้าตัวเข้ามาชี้แจงว่า หน้ายังไม่เข้าที่ ล่าสุดแอนนาทีวีพูลก็ได้เล่าเรื่องราวของแตงโม ในรายการแซ่บ108ให้กับทุกคนได้ฟังว่า ได้โทรหาดาราสาว บอกว่าเครียด มีเรื่องอยากปรึกษา เพราะก่อนหน้าที่จะปิดประเทศเพราะโควิด เพิ่งไปเกาหลีเพื่อจะไปขูดฟิลเลอร์ที่คาง เพราะตอนถ่ายละคร มีคนพูดกันเยอะมาก ว่าคางเบี้ยว ก็เลยเสียความมั่นใจ ก็ไปเกาหลี พอไปผ่าตัดกลับมา เพิ่งรู้ว่าเส้นประสาทถูกตัดทำให้ช่วงหลังแตงโมไม่ออกมารับงานละคร ตอนให้สัมภาษณ์ก็พยายามเกรงปากที่สุดทำที่เมืองไทยเพื่อให้ปากขยับได้ เพราะว่าตอนนี้ปากที่ขยับ รูปปากไม่เป็นธรรมชาติ ตั้งแต่เล่นละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวแล้ว แตงโมเล่าให้ฟังต่อว่า มีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอเยอะมาก เพราะที่ผ่านมาก็มีปัญหาชีวิตมาเยอะมาก แล้วถ้าออกมาพูดก็รู้สึกว่า เป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป เพราะตอนนี้คนทั้งประเทศก็มีปัญหา ซึ่งตอนนี้แอนนาทีวีพูลบอกว่า แตงโมนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องทานยาช่วยให้นอนหลับ น้ำหนักขึ้นมา 6 กิโล และลดยากมาก เพราะกินยาแล้วทำให้อ้วนขึ้น กล้ามเนื้ออ่อนแรง และรูปในอินสตาแกรมส่วนใหญ่ถ่ายได้ แค่เซลฟี่ เพราะมันช่วยให้หลบมุมปากของแตงโมได้ ตอนนี้แตงโมพยายามรักษาปากช่วงล่างให้หายดีเป็นปกติให้เร็วที่สุด ใครรู้จักหมอเก่งๆทักข้อความไปหาแตงโมได้เลย พร้อมกันนี้แอนนาทีวีพลูก็วอนชาวเน็ต อย่าไปบูลลี่ปากของแตงโม มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของการผ่าตัด ถ้าชอบข่าวนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะคะ